สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามแนวทางของอาพรเนาะค่ะ อาพรเลามีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ เลาบอกว่าเลา เลาก็บ่ได้ฝันเนาะค่ะ แต่ว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะ มาตามเลา ตามเลาถึงบ้าน ตามสัมภาษณ์เลาถึงบ้าน แต่เลาบ่อยู่ ญ้อนว่าเลาไปงานศพมาเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ จะเป็นอายุของญาติที่เสียไปเนาะค่ะ กับเลขโลงศพเนาะค่ะ สิเป็นจั่งใดเข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
ขายถ่านอาจินบ่อยู่อาจินไปไสค่ะ
ไปงานศพจังหวัดศรีสะเกษ
อ๋องานศพศรีสะเกษ
แม่น
เลยบ่ได้โค้งสุดท้ายก็เลยไปตามมันคนขายถ่านฮอดบ้านเพิ่นแต่ว่าเลขบ่อั่นอิหยังก็นู่นเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะที่ว่าอั่นห้าเจ็ดศูนย์บ่ที่เพิ่นปล่อยลงแล้วเพิ่นก็ให้อั่นเลขบ้านอิหยังเนาะหนึ่งสองสี่หกบ่บ่เข้าได้ยินว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นเว้าอิหยังให้อาฟัง
แม่นค่ะ
เพิ่น ผมบ่ บ่พ้อนะ มาจากบ้าน จากงานศพแล้วบ่พ้อ แต่ว่า
เพิ่นเว้าแต่ให้
คุย คุยกับแฟน
ฟัง
คุยกับแฟน
เพิ่นว่าได้ได้อยู่ได้อั่นได้มาโอ้ยนั่งอยู่ตัวเลขมันขึ้นมาเพิ่นว่าจั่ง
แฟนว่า ได้
อืมหันกล้องมาทางนี้เนาะ
ซี้นะ ตัวเลขมันขึ้นมา
อาจินกับอาพรนี่เป็นเป็นสามีภรรยากันเนาะเพิ่นว่าจั่งใดก็อา
เพิ่นก็เลยบอกว่า เพิ่นเลยบอกว่าโอ้ยบ่ได้มาบอกโค้งสุดท้ายเลาเลยคือบ่โทรหาเลาเลยว่าจั่งซี้
นนทิยาบ่ได้เอาเบอร์ให้เพิ่นรึจั่งใดมื้อนั้นว่าให้บ่นน
บ่ให้แล้วให้เพิ่นแล้ว
บ่ได้ให้
เอาให้แล้ว
ให้ให้เพิ่นโทร
เพิ่นบ่โทรบอกเนาะ
เพิ่นบ่โทรลางเที่ยก็บ่มีเงินเติม
อ๋อเพิ่นบ่โทรหาเรา
โอ
โทรศัพท์เป็นจั่งซี้
้ เพิ่นเห็นเลขรึเพิ่นฝันก็อาโค้งสุดท้าย
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็นเลานั่งอยู่นี่ขึ้นมาอยู่ขี้ดินเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นเว้าสู่ฟัง
อืม อ้าว ป๊าดภูมิเรือนเพิ่นคือคักแท้
เพิ่นว่าอั่นโอ้ยข้อยเสียดายหลายข้อยบ่ได้โทรบอกเพิ่นได้มื้อใดมื้อหวยออกนี่ล่ะบ่ได้โทรได้ช่วงแปดโมงหรือเก้าโมงเพิ่นว่าจั่งซี้แหม
โอ๊ยมันโทรซื้อก็ทันฮอดบ่ายสองก็ทันซื้อในอันนี้
เลยว่าเอ้าบ่ได้โทรบอกเพิ่นติหวยออกแล้วจั่งไปขายของแม่นบ่อันนี้ก็ไปตัดพันธุ์อ้อยอยู่ก็บ่ทันไปพ้อเพิ่นหวยออกแล้วเลาเลยเว้าสู่ฟัง
อืม
ข้อยละบ่ได้โทรบอกเลา
มันมันมันขึ้นอยู่ดินตัวใดอาอยู่บ้านคนขายถ่านเลยบ่
แม่นอยู่บ้านเพิ่นล่ะเพิ่นว่า
มันมันขึ้นตัวใดอยู่ดิน
เพิ่นว่ามันลอยมาเลยว่าอั่นหกหนึ่งหนึ่งหกนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม อยู่ขี้ดินเลยแม่นบ่ค่ะ
ป๊า
แม่น
ด
อืม
น่าสิโทรบอกเนาะ
เลยว่าโอ๊ยเสียดายเนาะเพิ่นข้อยเลยว่าจั่งซี้
ว่าไอ้อันเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นน่าสิย่างไปหาอาเพ็ญเนาะอยู่ใกล้ใกล้หมู่อาเพ็ญขายน้ำเนาะน่าสิโทร
เลาเกรงใจคนเดะเลาบ่ค่อยไปหาผู้ใดอื้อ
เออแม่นเลาเป็นคนเกรงใจเนาะคนขายถ่านเบิ่งหน้าเลาก็รู้ซื่อซื่อแล้วก็เกรงใจคน
เลาบ่ไปหาไผ บัดนี้ ลางเที่ยไปยืมนำผู้ใดหั้นเลาบ่มีเงินเลาก็คือกินหยังกับหลานเลาก็กินไปจั่งซี้แหม
มีหยังก็กินอันนั้นคือบ่มีก็คืออด
แม่น ลางเที่ยก็ไป อั่น หาปลาหาหยังอยู่หัวเขื่อนอยู่ทางดงระแนงเราน่ะเพิ่นไปนาเพิ่นอยู่ทางนั้น
อันนี้เว้าเรื่องคนขายถ่านเด้อพี่น้องอืม
เลยว่าเอ้า ลางเที่ยเพิ่นซื้อกับข้าวจั่งซี้เลยว่าเอาไปกินก่อนโลดเลยว่าจั่งซี้นะ
อืม
ลางเที่ยก็เหลือโตนกันเนาะ
แต่ว่ามื้อนั้นน่ะก็บ่ได้เว้าถึงว่าที่หนูฝากเงินกับอาจินกับอาพรไปเอาไปให้เพิ่นอยู่แม่นบ่คะ
เอาไปให้
มื้อที่ไปถ่ายคลิปเพิ่นก็ลืมเว้าเรื่องเงินตรงนี้ลืมอีหลีเด้อ
<laughs> บ่ได้ถามเพิ่นเลย
นั่น
ที่ว่า เอฟ ซี ฝากเงิน
เอาให้เลา
ให้แล้ว
เดี๋ยวโตนเลาอยู่
เอาให้
ทั้งเบอร์โทรน่ะ
เหลือโตนเทิงเอาให้เทิงเบอร์โทรหั้นว่าซั้นเลขอิหยังก็โทรไปหาเลาเลาเลาสิบ่มีเงินเติมโทรศัพท์
จ้ะ อื
เราต้องโทร
คิดว่า
ม
หาเลาเอง
อืมเพราะว่าเออ
เราบ่มีเบอร์โทรเพิ่นแหม
เดี๋ยวสิขอมาให้เบอร์โทรเลาสิขอมาให้
แม่นเราก็บ่มี
จ้ะ
บัดนี้อั่น
แล้วงวดนี้เพิ่นฝันไปคะ
บ่ทันได้เว้าสู่ฟังเดะเพิ่นบ่ทันได้ฝันเพิ่นว่า
เมื่อวานเมื่อวานถามเมื่อวานก็เห็นว่าบ่ได้ถามที่มาซื้อกับข้าวอยู่เมื่อวาน
บ่ทันบ่ทันเลขบ่ทันได้เด้อเดี๋ยวอีกสองสามมื้อเพิ่นว่าจั่ง
สองสามมื้อ
อ๋อเลาว่าจั่งซั้นบ่
ซี้อยู่
ว่าอีกสองสามมื้อนี่ล่ะ
อืม อีกสองสามมื้อเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ
อืมโอ้แต่เสียดายนะ
งวดว่างหั้นเลาได้โค้งสุดท้ายแล้วว่าง
ได้มื้อเลขออกเลย
เลขออกเลยแปดเก้าโมงเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมเลขจั่งใดคือไปขึ้นอยู่ดิน
เลานั่งเลานั่งอั่นเก็บถ่านเก็บหยังใส่ถุงนี่ล่ะเศษถ่านเศษหยังแม่นบ่เพิ่นก็เก็บไว้ถ้าไปนึ่งข้าวหุงข้าวเพิ่นนี่ล่ะ
จ้ะอันก้อนใหญ่ๆก็คือแพ็กถุงขายอันเศษมันก็คือไว้ใช้เองอืมๆๆๆเข้าใจแล้ว
เพิ่นว่า แม่น ไว้ใช้เจ้าของ บัดนี้ก็เลยว่าจั่งซี้ <coughs> โอ๊ยอันที่ให้ เอฟ ซี ไปก็ให้เพิ่นถูกเพิ่นหยังเด้อเพิ่นนั่งคิดในใจแหม
จ้ะ
เพิ่นเลยว่าเลขผัดขึ้นมาอยู่ดินเพิ่นว่าหันไปเพิ่นว่าอั่นเลขผัดอั่นคือหกหนึ่งหนึ่งหกนี่ล่ะมันซ้อนกันระหว่าง
อืม อืม
บ่ได้โทรบอก เอฟ ซี
คันแม่นคันแม่นคันแม่นเอาลงช่องเนาะเลาว่าเลขขึ้นอยู่ดินหนูสิเน้นล่างเลยเดะเพราะมันอยู่ล่างเนาะมันบ่ได้อยู่สูงแหม
เลาว่าอั่นนั่งอยู่มันคือลอยอยู่ข้างหน้านี่ล่ะเลาว่าจั่งซี้นะ
อืม อืม
ว้ายเจ้าได้โทรบอกเพิ่นบ่บ่เลยบ่ได้โทรเทิงบ่
อืมก็เสียดายเนาะ
เสียดาย
มีเงินเลาว่าจั่งซี้นะ
จ้ะแล้วงวดนี้เพิ่นบ่ทันฝันบ่ทันเห็นแม่นบ่
บ่ทันฝันบ่ทันบอก
แล้วอาพรสิซื้อตัวใดนี่งวดนี้แต่เก่าอาพรไปงานศพงานหยังมามันสิมีเลขเลขอาพรมันมักไปประเทศลาวเลยถาม
เพิ่น ประเทศลาวแต่ว่าสิซื้ออั่นว่างวดว่างหั้นเพิ่นได้สามห้าห้าสามมามันออกวันศุกร์
อื
จ้า
อืมๆ
ม
แม่น
นี่เพิ่นได้มาว่างหั้นอั่นปู่นั่นนะ
ผู้ใดได้มาอาจินบ่
นี่แหล้ว มันออกวันศุกร์แล้ว <laughs>
อาจินเอามาแต่ไส
ก็เลขทางพู้นล่ะเอามา
อ๋อมาแต่
บัดนี้เหลืออายุเพิ่นมันบ่เจ็ดสิบสอง
อ๋อเหลือเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองกับฝาโลงเพิ่นหยังก่อนหนวด
หนึ่งหกสี่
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 นั่นล่ะว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะนะแต่ว่าที่มันบ่ทันออก
ส่วนมากอาไปไสมามันมักออกเลขลาวนะนอกเหนือจากคนขายถ่าน
นี่ล่ะ ว่าสิซื้อนี่ล่ะวันจันทร์
เจ็ดสิบสองอายุเพิ่นบ่
แม่นจ้ะ
อ๋อเพิ่นไปงานศพมาแต่ศรีสะเกษว่างานศพ
อันนั้นฝาโลงที่สามตัวน่ะ
อันนี้ฝาโลง
อืม
มันมักออกเลขลาวเลขอาจินเลขอาพรแต่ว่าเลขคนขายถ่านมันสิไปไทยอันนี้อายุผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ว่าแต่เขาบ่พิมพ์
ผู้ชายจ้ะ
เขาบ่พิมพ์หน้าหน้าใบอันนี้เนาะแต่ว่าเขามาเขียนข้างล่างนี่นะอายุของเราเจ็ดสิบสองเราเขียนข้างล่างนี่
อืม
อืม
ในหน้าหน้าศพเนาะว่า
อืม
เดี๋ยวสิเอาเบอร์โทรนำเลา
สิซื้อทั้งไทยทั้งลาวแม่นบ่
คิดว่าจั่งซั้นล่ะนะ สิซื้อทั้งไทยทั้งลาว
ก็เลย ก็เลยได้ไปวัดวัดปราสาทเยอวัด หลวงปู่มุมเคยได้ยินบ่ วัดหลวงปู่มุม
เคยได้ยินอยู่อยู่จังหวัดใดอะ
วัด วัดวัดไอ้
นั่นล่ะ ได้มาส่ำนี้ล่ะที่ไปงานเพิ่น
วัดนี้
อื
หลวงปู่ดังในสมัยตะกี้อ่ะ
ม อ่าว่าสิซื้อซื้อทั้งไทยทั้งลาวแม่นบ่คะอันนี้เลขมาแต่เพิ่นไปงานศพมาแต่ศรีสะเกษเด้อค่ะญาติเพิ่นตายอายุเจ็ดสิบสองปีฝาโลงหนึ่งหกสี่นะคะกลับให้หนึ่งหก หนึ่งสี่หกสี่นะคะแต่ว่าเลขคนขายถ่านยังบ่ทันมาเด้อค่ะ เสียดายเนาะคนขายถ่านโค้งสุดท้ายเพิ่นบ่โทรบอกเนาะ
บ่โทร เพิ่นก็เว้าสู่ฟังว่าหวยออกแล้วเดะ เพราะว่าเพิ่นว่าบ่เห็นเจ้าจักเที่ย
อืม
ข้อยไปงานศพฮอดแต่มาดอกว่า
อืม
คันเห็นก็สิได้โทรบอกอยู่เพราะว่า
เนาะ
อืม เลาก็เข้าใจอยู่ว่าเลาบ่มีเงิน เดี๋ยวข้อยสิโทรก็ได้ก็สิได้เว้ากันนั่นนะ
อันอันรอบเช้าอาไปขายของรอบเช้าไปจักโมง
รอบเช้าก็ออกแต่บ้านเรานี่หกโมง
แน่ ผ่านเพิ่นแหม
ผ่านเพิ่นหกโมงเจ็ดโมงนี่ล่ะจ้ะ
เพิ่นว่าไปเห็นเลขแปดโมงแม่นบ่แปดโมงเก้าโมงเนี่ย
แม่น อืม
ค่ะมันมันมีทางเดียวคือเพิ่นเห็นเพิ่นโทรสายตรงเลยเนาะเพิ่นเพิ่นโทรเอง
อืม เพิ่นว่า อั่น มื้อนั้นเพิ่นว่าก็นั่งเก็บถ่านอยู่หม้องข้างเล้านี่ล่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้
อื
ก็เหลียวว่าเจ้าสิมาก็บ่มา
ม
ก็บ่ได้มาไปอีหลี เพราะว่าไปตัดพันธุ์อ้อยนี่ก็ดาย มื้อมาจากงานศพล่ะ
อืม แสดงว่าภูมิ
ก็บ่ได้ไปหาเลา
แสดงว่าภูมิเรือนเพิ่นบ่ธรรมดาเนาะเอาเวลาเพิ่นเผาถ่านเพิ่นสิเผาอยู่ข้างเรือนติ
อืม บ่ เพิ่นเผาอยู่นาทางเคียนอยู่
บ่อยู่ดอก
โอ้เผาอยู่พู้น
ดงแล้วทางดงมันสิแก่มาเลือกใส่ถุงอืม
แล้ว โอ้แกมาแพ็กอยู่ข้างเรือนโอ้เข้าใจแล้ว
อืม นั่นแหละ เพิ่นสิขนมาลางเทื่อจั่งซี้ ลางเที่ยเพิ่นแพ็กอยู่พู้นบ่ทันบ่แล้วมันค่ำก่อนซี้เลาก็ขนมาบ้าน
มื้อนั้นพวกหนูไปช่วงบ่ายเด้อเนาะเนาะ
อืมช่วงบ่าย
ช่วงบ่ายเห็นเพิ่นอยู่เรือน
อืม
พวกหนูเลยจอดรถเลยไปหาเพิ่น
ได้แวะไปหาบ่
ไปไปจนได้ทายโค้งสุดท้ายแล้ว
ไปหา ก็เลยได้เห็นเลา
เพิ่นก็เว้าแบบเก่งๆเนาะเพิ่นก็บ่อั่นคือว่าล่ะเนาะแนวบ่เคยไปเดี๋ยวเพิ่นก็เกรงใจเพิ่นเพิ่นเบิ่งสังเกตแล้วเพิ่นเป็นคนเกรงใจคน
เลยว่าเพิ่นมา ถามว่าเพิ่นมาสัมภาษณ์เจ้าบ่ เพิ่นมาหาบ่ มา เลามานั่งอยู่นี่ล่ะ แต่ว่าอยากอายเพิ่นเนาะ เจ้าของแต่งตัวบ่ดีเพิ่นว่า
อื
โอ้ย
ก็เลยว่า
ม
โอ๊ย บ่ต้องซีเรียสดอก
ตาอาจิน
ก็เลยว่า
อาจินคือบ่บอกอาพรคือบ่บอกว่าอาจินฮอดบ่ได้นุ่งเสื้อ
ก็เลยว่าผู้นี้ถอดเสื้อผ้าก็ยังตายเลยว่าจั่งซี้ เลาบัดเลยอยากหัว
อาจินเสื้อก็บ่ใส่อั่น
อืม
คือคนโบราณนี่โอ้หนูก็ถ่ายออก
มีใครเอาเสือ ไปออกกล่องเสือ
ก็เลยว่าจั่งซี้บ่ต้องอายเพิ่นดอก
ซ้ำพู้นเนาะ
เราอั่น
อืมพี่น้องกันนั่นน่ะ
บริสุทธิ์ซะอย่างเลยว่าจั่งซี้นะบอกเลาเพราะว่าเอ้อ
แม่นบ่มีผู้ใดว่าหยัง
เพราะว่าคันแม่นเลขเข้าก็เราก็พอได้ซื้อสู่หลานกินเลยว่าจั่งซี้
แม่นค่ะ อยากเป็นสะพานบุญให้หนูว่าส่วนมากเลขภูมิ
อืม เอาเงินมื้อนั้นเลาก็ยกมือใส่หัวพู้นเดะ เอาเงินห้าร้อยให้
จ้าที่เงินเอฟ ซี ฝากให้
อืม เป็นว่าโอ้ยอยากให้เอฟ
เลขภูมิเลข
ซี ถูกดู๋ดู๋เนาะ เลาว่า
เลขภูมิเลขอิหยังน่ะมันมักจะอยู่นำคนที่บ่มีเงินหนูว่าน่ะเพราะว่าภูมิเพิ่นสงสารน่ะนะแต่ว่าเราอยากเป็นสะพานบุญให้
อืม เลยว่า โอ้ย เสียดายเนาะ เพราะว่าข้อยก็บ่ได้มาหาเจ้าอีหลีหั้นล่ะ เพราะว่ามาแต่งานศพแล้วก็เมื่อย บัดยามค่ำก็ออกไปทุ่งนาไปตัดพันธุ์อ้อยเลย เลยว่า
เอาสรุปว่าคนขายถ่านยังบ่ทันมีเด้อค่ะมีแต่เลขอาจินกับอาพรเพิ่นไปงานศพบ้านญาติเพิ่นอยู่ศรีสะเกษเพิ่นว่าถ้าเพิ่นไปงานแบบนี้มามันชอบออกเลขลาวนะคะอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะฝาโลงหนึ่งหกสี่นะคะเราก็ตัดให้หนึ่งหกหนึ่งสี่หกสี่นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ว่าอาเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิซื้อทั้งไทยทั้งลาวนะคะแนวทางของเพิ่นมันชอบไปลาวนะคะตอนนั้นเคยมาสัมภาษณ์อยู่สองศูนย์เนาะ
อืม
มันก็ออกลาวเนาะ
ออกลาว <chuckles>
<laughs> แล้วแต่บางคนว่าโอ้ยของอาพรออกจริงๆไปลาวแล้ว <laughs> อาจินยังบ่ทันฝันบ่ค่ะ
อือ
บ่ฝัน
บ่ทันฝันเลย
บ่ เลย
หรือถาเลขนำคนขายถ่าน
<chuckles>
<chuckles>
นะเพื่อเพิ่นว่าเลขลอยถึงตัวใดคันเพิ่นบ่โทรโทรบอกหนูแหน่เด้อ
ท่าจั่งซั้นแหล้ว
สิโทรบอกอยู่ เพราะว่า โอ๊ย ซั้นไปโทรเลามื้อนั้นก็สิได้โทรบอกอยู่
อืม บ่ซั้นเอาเบอร์โทรเพิ่นมาก็ได้เดี๋ยวหนูเขียนเบอร์โทรไว้ให้
สิขอเบอร์โทรเพิ่นมานำ
โทรไปบอกในนี้เด้อเบอร์โทรคนขายถ่านตัวใดหนูสิโทรมาถามเลาเอง
เออ สิได้โทรถาม
เพราะว่าเลาพกโทรศัพท์ตลอดอยู่เดะเนาะ
จั่งบ่พลาดเนาะ <chuckles>
มันจั่งบ่พลาด
เสียดายแม่นค่ะ
เพิ่นว่าเลาเลาพกโทรศัพท์ตลอดบ่คนขายถ่าน
บ่รู้คือกันเด้อ บ่ทันได้สัมภาษณ์กันอยู่เรื่องโทรศัพท์นี่
เนาะ
สิ อา ถิ้มไว้เรือนหรือสิเอาไปนำก็บ่รู้คือกัน
อื
เดี๋ยวสิถามว่าเจ้าพกโทรศัพท์ไปนำบ่
ม
สิได้ว่าอยู่
อืมแต่ว่าคันเลาได้เลขเลาก็สิฝากไว้นำอาคือเก่าเนาะเดี๋ยวหนูมาตามใหม่
เลาก็ เลาว่าอีกสองสามมื้อจั่งมาใหม่ จั่งมาถามกัน
เห็น
เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
เห็นเลขบ่นั่น หนึ่งหกสี่นั่นน่ะ หนึ่ง หนึ่งหกสี่นี่ มันมาเดะเลขแต่เราบ่ซื้อเอา
ก็มันมาหนึ่งหกหั้นล่ะนะมันออกอยู่ข้างหน้า
นั่นแหละหนึ่งหกก็มา
มันยังออกหนึ่งหกเลยเดะก็เหลือหกสี่นี่กับหนึ่งสี่
เหลือหกสี่นั่นแหล้ว
ก็นั่นแหละหก สี่หนึ่งหก ก็น่าสิ สิซื้อไว้อยู่
เพิ่นสิตามสิตามลาวแม่นบ่นั่นนะ
บ่ บ่พูดถึงว่าเลขมันมาก่อนเลขออกบ่แม่นบ่
อัน
เลข
ไผ
เลขฝาโลงคนนี่
เลขนี่ เออ
ก่อนเลขออกอาไปงานศพมาแต่มื้อใดก่อนเลขออกหรือ
เลข
มาก่อนเลข
หลังเลขออก
วัน
ออกมื้อหนึ่ง
น่ะ
แต่ว่าก็บ่ซื้อเดะ
มันออกแล้วมันก็เหลือเจ็ดสองนี่เด้
มันก็เหลือเจ็ดสองกับหกสี่กับหนึ่งสี่ที่บ่ทันออกนะ
อ่าหนึ่งหนึ่งหกเห็นบ่เลขหนึ่งหกสี่นี่มันมาเลยเดะ
หนึ่งหกสี่มันออกหนึ่งหกแล้วมันก็เหลือหกสี่
เออ
กับหนึ่งสี่
กับหนึ่งสี่กับเจ็ดสองนี่เด้
เจ็ดสองอืม
แต่มันออกลาวไงไง
ออกลาวมื้อ
มันออกลาวเออ มันก็เลยมันก็เลยบ่บ่คิด
มื้ออื่นนี่แหละเอ้าพี่น้องเอฟ ซีตามเด้ออาจินว่ามันหนึ่งหกไปไทยแล้วเหลือลาว
นั่น
เออ
นะคะเหลือหนึ่งสี่กับหกสี่กับเจ็ดสองนะคะ
เหลือลาว เหลือลาว สามห้ามันก็ออกแล้ว ลาววันศุกร์นั่น
แม่นออกแล้ว
อืม ได้มาสามห้ากับพวกนี้ล่ะ แต่ว่ามันเหลือแต่ซุมนี้ที่บ่ทันออก
สามห้าผู้ใดให้มา
หือ ย่าอยู่พู้นล่ะเพิ่นว่าซื้อเอาเด้อ สามห้าห้าสาม
แต่ผมมาทุ่ม
อืมมันก็ออกลาวเนาะ
มาทุ่มเลข เลขเพิ่นบอกนั่นล่ะ ไอ้ห้าเจ็ดศูนย์นั่นล่ะ แล้ว แล้วแม่ใหญ่นั่น เพราะว่านี่บ่เคยกลับบ้านมายี่สิบปีแล้วบ้านนั้น มันจำทางเข้าบ้านบ่ได้แล้วบ่รู้นะแต่ทีนี้ก็เลยไปจอด
อื ม
จอดแล้วก็เลยว่าแม่ใหญ่ขอซื้อเหล้ากินได้สิบบาทว่าซั้น กินเหล้าอยู่บ่กินว่าซั่นก็เลยซื้อกินสิบบาทบอกว่ามาแต่ไสเพิ่นถามไปถามมาอ๋อลูกผู้นั้นลูกผู้นี้เพิ่นดีใจเพิ่นว่านี่มึงต้องเอิ้นเขาพี่นางเด้อเพิ่นว่า
อืม
อ๋อพี่นางบอกผมบ่ฮู้ครับเพราะว่าผมบ่ได้อยู่นี่มาโดนแล้วว่าซั่น
บ่ได้ไปบ้านโดนแล้วเนาะ
แม่น
ใช้ชีวิตแต่อยู่นี่เนาะแต่
ตั้งแต่แม่ จากไป
อืม
แม่ตายก็บ่ได้ไปจักเที่ย
บ่ได้ไปเลย
อ้าวพ่อแม่
จน
พ่อแม่อาจินอยู่พู้นเสียเบิดแล้วบ่
เสียหมดแล้วอันนี้น้องแม่เพิ่นตายก็เลยได้ไป
เสียหมดแล้ว อันนี้ที่ไปนั่นเป็นน้องแม่เป็นน้องสุดท้อง
จ้า
น้องสุดท้องเพิ่นตาย
เออไปแต่ทีนี้เขาเลยมาเคาะทะเบียนรถมันตรงกันผมก็เลยทุ่มไปตลอดคุณลอย
เพิ่นมาไปมาเนาะคนหากินมาอยู่นี่ อื
ห้าเจ็ดศูนย์ว่าซั่นอ๋อ
ม มันก็ตรงกันกับเลขคนขายถ่านเนาะก็เลยซื้อหลาย
แม่นมันตรงกันเลย เราก็มาซื้อนี่เด้อเลขงามเพิ่นว่าซื้อเอาแน่เพิ่นว่าก็เลยมาทุ่มเอาร้อยคูณร้อยซะ
อืม เอ้า จั่งมาตาม จั่งมาตามเลขคนขายถ่านเด้อค่ะขอบคุณอาหลายหลายที่แบ่งปันนะคะ
จั่งมาตามใหม่ จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ